วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ ห้าสิบสอง และสัปดาห์หนังสือนานาชาติ ครั้งที่ ยี่สิบสอง จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับองค์กรภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ภายใต้แนวคิด Booklympics มาจากภาษาอังกฤษคำว่า Book และ Olympics เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านการอ่านให้มากขึ้น มีกิจกรรมที่ล้อไปกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งจะจัดขึ้นในปีนี้ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นการแข่งขันตอบปัญหา หาสุดยอดแห่งวงการหนังสือ ห้า ด้าน ได้แก่ด้านการออกแบบปก ด้านการคิดเค้าโครงเรื่อง ด้านการตรวจคำผิด ด้านการขยาย และด้านด้านการขาย และด้านการอ่าน ในการนี้ได้พระราชทานประกาศเกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณ และพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดหนังสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.จัดประกวด เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการผลิตเพื่อกระจายหนังสือดีมีคุณภาพสู่สาธารณชน ปีนี้มีผู้ประพันธ์ผู้จัดพิมพ์และหน่วยงานต่างๆ ส่งหนังสือเข้าประกวดทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบแปด เรื่อง แยกเป็นกลุ่มหนังสือต่างๆ ได้แก่สารคดี นวนิยาย กวีนิพนธ์ รวมเรื่องสั้น หนังสือสำหรับเด็กและวัยรุ่น หนังสือการ์ตูน นิยายภาพ และหนังสือสวยงาม ผลการตัดสินมีหนังสือได้รับรางวัล ห้าสิบหก เรื่อง แยกเป็นรางวัลดีเด่น สิบสี่ เรื่อง รางวัลชมเชย สี่สิบสอง เรื่อง ภายในงานยังมีกิจกรรมและนิทรรศการที่หลากหลาย อาทิ นิทรรศการบันทึกเมืองแมว หรือว่า Cat Country พระราชนิพนธ์แปลในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นนวนิยายสะท้อนสังคมที่มีหลากหลายมิติของความรักชาติ นิทรรศการหนังสือบันทึกนึกอร่อยของท่านผู้หญิงประสานสุขตันติเวชกุล และนิทรรศการหนังสือชีวิตนี้ชะตาลิขิต ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล เป็นหนังสือบันทึกช่วงชีวิตตลอดเจ็ดรอบนักษัตรของดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล ที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญมากมาย ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ทรงซื้อหนังสือบันทึกนึกอร่อย และชีวิตนี้ชะตาลิขิต ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล ต่อจากนั้นทรงร่วมบริจาคหนังสือที่ทรงพระราชนิพนธ์แปลไว้ เรื่องขบวนการนกกางเขน ลงในตู้รับบริจาค เป็นเรื่องการผจญภัยของเด็ก แปด คนที่ต่างกันทั้งฐานะ เชื้อชาติ บุคลิก และนิสัย แต่มารวมกลุ่มกันได้อย่างไร้ปัญหา แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและมิตรภาพที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติภาษา หรือแม้แต่วิถีชีวิตของแต่ละคน ทั้งนี้เมื่อจบงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติทางสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ จะทำการคัดแยกก่อนนำส่งไปยังห้องสมุดต่างๆทั่วประเทศต่อไป ในงานมีการออกร้านจำหน่ายหนังสือจำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านเล่มจาก สี่ร้อย สำนักพิมพ์ แบ่งได้ เจ็ด โซน ได้แก่หนังสือเด็กและการศึกษา หนังสือต่างประเทศ นันบุ๊ก หนังสือทั่วไป หนังสือเก่า หนังสือการ์ตูนและวัยรุ่น หรือ บุ๊กวันเดอร์แลนด์ และหนังสือนิยายและวรรณกรรม ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและเลือกซื้อหนังสือ ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ได้จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ณ ห้องประชุมใหญ่อาคารนวมภูมินทร์ วชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหลักสูตรด้านการแพทย์ การพยาบาล วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมจำนวน ห้าร้อยเจ็ด คน มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากคณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล และคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานชื่อว่า มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี สิบสาม หลักสูตร ระดับปริญญาโท สาม หลักสูตร โดยมี สาม คณะ และ สอง วิทยาลัยประกอบด้วย คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ วิทยาลัยพัฒนามหานคร และวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมือง โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้ ต้องอาศัยผู้รอบรู้ในสรรพวิทยาการต่างๆ เป็นกำลังสำคัญ ดังเช่นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นผู้มีความรู้สูง ย่อมสามารถประกอบกิจการงาน สร้างสรรค์ความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้ โดยอาศัยความรู้ที่เล่าเรียนมา แต่การจะทำสิ่งใดโดยใช้ความรู้เพียงอย่างเดียวนั้น อาจจะไม่สำเร็จราบรื่นเสมอไป จำเป็นที่แต่ละคนจะต้องมีความรอบคอบ รู้จักกาลเทศะ และยึดหลักศีลธรรมเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามด้วย หากบัณฑิตรู้จักใช้ความรู้และคุณสมบัติในตนให้เป็นประโยชน์ ก็จะสามารถบรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองได้ แต่หากนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นโทษ โดยไม่มีความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่วทำผิด ก็จะเกิดความเดือดร้อนเสียหาย ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม จึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจประพฤติตนปฏิบัติงาน ด้วยความรู้และคุณสมบัติทั้งปวง ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและชาติบ้านเมือง สมกับที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ หลังจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรดังกล่าวแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการด้านการบริการวิชาการแก่สังคม ของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ซึ่งคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ได้พัฒนาระบบบริการสุขภาพประชาชน เขตเมืองแบบบูรณาการ ดุสิตโมเดล ภายใต้แนวคิด เข้าถึงง่าย ไร้รอยต่อ ใกล้บ้าน ใกล้ใจ ปลอดภัยเชื่อมั่น โดยพัฒนาคลินิกปฐมภูมิ เขตเมือง วชิรพยาบาล พัฒนาระบบส่งต่อ และระบบส่งต่อหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน การแพทย์วชิรพยาบาลระหว่างเครือข่าย จัดทำแนวทางการรักษากลุ่มโรคสำคัญตามบริบทเวชศาสตร์เขตเมือง เพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ประชาชนมีสุขภาพดี ได้รับบริการไร้รอยต่อระหว่างสถานพยาบาล เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิดภาคเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์ มูลนิธิชัยพัฒนา จารุวัฒนานุกูล ท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานพระราชโองการให้ผู้มีอุปการะคุณแก่โรงเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก นักเรียนและครูผู้สอนที่ได้รับทุนการศึกษาและรางวัลจากการแข่งขันประเภทต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัล ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว เป็นนักเรียนโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนา และผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว กราบถวายบังคมลา โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน มุ่งพัฒนาส่งเสริมเอกลักษณ์ คือความรู้ดีมีคุณธรรม ควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเอง การแบ่งปัน และการประหยัด ทั้งยังจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมการเข้าค่ายเรียนรู้เรื่องเงิน การหารายได้ การออม กิจกรรมการฝึกปฏิบัติงานอาชีพ ที่โครงการอุทยานการอาชีพ ชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม โรงเรียนได้ส่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก เข้าร่วมการสอบวัดระดับความรู้ด้านต่างๆ อาทิ การท-การทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ค่าเฉลี่ยของ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัด และระดับสังกัด การประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test หรือ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้าน มากกว่าร้อยละห้าสิบหก ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบด้วย ระบำนางกอย ระบำชนไก่ ศิลปะยุทธลีลา และรำถวายพระพร ประกอบการขับร้องเพลงขัตติยชาตินาถนคร โดยนักเรียนโรงเรียนชัยพิทยพัฒน์ มูลนิธิชัยพัฒนา จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ถังขยะแยกขยะอัจฉริยะ หรือสมาร์ทบิน ที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขัน Show and Share สองพันยี่สิบสาม สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว สามารถแยกขยะเป็นประเภทขวดพลาสติก กระดาษ กล่องนมและขยะทั่วไป ต่อจากนั้นทอดพระเนตรลานอเนกประสงค์ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อใช้ทำกิจกรรมพละศึกษาและกิจกรรมต่างๆ เช่นกีฬาบาสเกตบอล และฟุตซอล ทั้งนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้เข้าไปดูแลโรงเรียนแห่งนี้จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลารวม สิบหก ปี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนเป็นประจำทุกปีในวันปิดภาคการศึกษา ยังความปลาบปลื้มแก่คณะครูนักเรียนผู้ปกครอง รวมถึงประชาชนในชุมชน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโรงเรียน โดยทรงเห็นความสำคัญของการศึกษา โรงเรียนแห่งนี้จึงเป็นที่รู้จักของคนในชุมชนอีกชื่อหนึ่งว่า โรงเรียนของพระเทพ